One more question about the referee play, the group of referee and the V A R and uh, the second one is about uh, you think uh, have uh, some bad impact to play too many matches, A F C, China, for this kind of team, uh, missing uh, some players for try to manage all these uh, competition.
โอเคเราถ้าจะพูดเรื่องนี้มันเหมือนทุกคนก็จะบอกว่าเป็นข้ออ้างแต่ถามว่ามันก็เป็นเรื่องจริงอ่ะเพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันอ่ะ ที่เราเล่นอ่ะมันติดติดกันค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเนี่ยสิบสองวันเราจะเตะแล้วซึ่ง หลังจากเราเตะบอลถ้วยมา เอฟ เอ ซี แอล มาเราเยือนตลอดแล้วก็ ผู้เล่นบาดเจ็บอย่างที่เขาถามมีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะแล้วก็ เกิดการล้าอะไรเงี้ยมันมันมันมีผลสะสมมาตลอดแล้วก็แบบเนี้ยที่เราเล่นกับลำพูนเนี่ยเราขาดผู้เล่นอย่างเตอร์ก็มีความล้าซึ่งขอพักอะไรเงี้ยก็เขาเขาเขาค่อนข้างล้าจริงๆแล้วก็ทอมก็ยังเจ็บอยู่แล้วก็
จาดี
จาดี้ก็เจ็บเข่าอยู่อะไรเงี้ยมันเกิดจากการสะสมที่เล่นติดติดติดกันอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้ ผู้เล่นที่กลับมาอย่างบีชาวะก็เพิ่งหายมาแล้วก็ ใช้ก็เพิ่งหายมาวันชัยอะไรเงี้ยหลายๆคนมีการบาดเจ็บค่อนข้างทำให้มันความสมดุลในเกมก็อย่างที่บอกมันก็มีส่วนมีผลอยู่แล้วในความสัมพันธ์ในการเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ไม่อยากเอามาเป็นข้ออ้างแต่ว่ามันมันมัน อะไรอะไรมันเกิดจากจาก ที่เรา เตะ จำนวนนะและถี่มากแล้ว พี ซี แอล ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มานี่ด้วยแล้วมันก็ยังยังคงติดติดกันอยู่ในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันนะมันก็ทำให้ นักเตะมีอย่างที่บอกว่าเรื่องของความที่มันอาจจะ drop ลงในเรื่องของความกระหายอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า โปรแกรมมันมันมันทำให้ทุกคน เรียกอะไรเล่นเล่นเล่นจนเหนื่อยสะสมมากๆอะไรเงี้ยแต่นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องแก้ไขเองไม่ใช่ว่าเราไม่ได้โทษหรอกเราพยายามที่จะแก้ไขอะไรเงี้ย